ถ้าหากคุณผู้ชมกำลังหาร้านกด game pass หรือผลปีศาจ rate ดีเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ FDz Shop นะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยทางร้านยังจำหน่าย Robux แล้วก็สินค้าในเกมอื่นด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วครับผม
เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Anime Fighter Simulator นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอัปเดตที่ สิบ แล้วนะครับผมสำหรับอัปเดต สิบ เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยในคลิปนี้นะครับผมว่าทางด้านของอัปเดตเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยดีกว่านะครับผมจะเป็นทางด้านของเกาะใหม่นะครับผม Seven Cream Island นั่นเองเนาะก็จะเป็นด่านของเจ็ดบาปนะครับผมนี่เลยนะครับอ่าตามนี้เลยเนาะส่วนถัดไปนะครับผมก็จะเป็น สิบหก New Fighter นะครับผม Fighter ตัวใหม่นะครับผมแล้วก็บวกสองสัตว์ขี่นะก็คือสัตว์ขี่ของเจ็ดบาปแล้วก็ตัว Robux นะครับผมเป็น Super Aura นั่นเองเนาะ speed speed คือเร็วที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับส่วนถัดไปเลยนะครับผมจะเป็นอ่าเครื่องฟักในด่านของ Demon Slayer นะครับผมสำหรับเครื่องฟักเนี่ยก็คือเวลาที่เราเนี่ยเอาตัวละครเราไปใส่นะครับผมในเครื่องฟักเนี่ยตามจำนวนนะครับผมเนี่ยมันจะมีวันให้เราใส่สูงสุดคือ เจ็ด วันนะครับผมคือเนี่ยฮะเขาจะเขียนว่าเราจะได้ทุกๆหนึ่งเลเวลต่อ หนึ่ง วันนะครับผมต่อ หนึ่ง วันที่เราเนี่ยทิ้งไว้ในตู้นะครับผมสมมติว่าผมทิ้งอ่าเนี่ยฮะไดนาไว้ในเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมเนี่ยทิ้งไว้นะครับผมอ่าผมทิ้งไว้ เจ็ด วันนะมันก็จะกลายเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับผมก็คือเพิ่มมาเจ็ดเลเวลนะครับผมตามจำนวนวันที่ผมทิ้งไว้นั่นเองเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมเป็นตู้เพิ่มเลเวลนั่นแหละสรุปง่ายๆนะครับอ่าถัดไปนะครับผมระบบ boost เนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็นการอ่ากดใช้แทนนะครับผมก็คือจะถูกเอามาใช้ในกระเป๋านี้เลยนะครับผมเห็นไหมคุณผู้ชมเมื่อกดใช้แล้วมันก็จะใช้เลยเนาะไม่สามารถกดหยุด buff ได้นะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมต่อไป level cap นะครับผมถูกเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมจากหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะก็เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ passive ใหม่นะครับผมแล้วก็มีการปรับ balance ของ passive ด้วยนะของบางอันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ bug fix นะครับผมต่างๆนะครับผมแล้วก็ New Upgrade ครับคุณผู้ชมสำหรับ New Upgrade เนี่ยจะเป็นทางด้านของอันนี้เลยนะครับผมเนี่ยฮะจะเป็นรูปนาฬิกานี้นะก็คือถ้าเราเปิดด่านไหนเนี่ยครบ ห้าหมื่น นะครับผมตามจำนวน quest ที่เขาบอกเนาะเราจะสามารถเปิดด่านอ่าเปิดไข่ของด่านนั้นเนี่ยได้ไวขึ้นหรือเปิดดาวของด่านนั้นเนี่ยได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยฮะก็ตามนี้เลยนะเห็นไหมคุณผู้ชมเปิดอ่า ห้าสิบ เค Empty Star เนี่ยเห็นไหมก็ดันบีนะครับผมห้าสิบครั้งนะเราก็จะได้เปิดไวขึ้นนะครับผมของด่านบีนั่นเองเนาะค่อนข้างดีเลยนะครับผมโอเคโดยรวมแบบรวบรัดก็น่าจะประมาณนี้คุณผู้ชมน่าจะไม่มีอะไรตกหล่นแล้วนะครับผมก็สำหรับอัปเดตเนี่ยจริงๆผมพูดไปใน live stream แล้วแหละแต่ว่านี้มาทำอัปเดตแยกสรุปอัปเดตแยกเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ทัน live stream นะครับโอเคโดยรวมคิดว่าน่าจะไม่ตกหล่นอะไรแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมสามารถส่งคลิปให้เพื่อนๆดูกันได้นะครับผมโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีเนี่ยสวัสดีนะครับ